อ่าสวัสดียามเย็นนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเพจและ YouTube ล้อตาเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่าวันนี้ลูกค้านะครับลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งสงบไปนะครับไม่มีเวลาไลฟ์นะครับนี่ครับก็จอดเรียงอีกสามคันนะครับวันนี้มาจัดยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า เจ็ดห้าสิบสี่นะครับคันละหนึ่งคู่นะครับดูครับหมูดีทีมงานหมูดีตลาดไทยนะครับคันนี้นะครับนี่ครับ หมูดีตลาดไทยนะครับนี่ครับลูกค้าประจำกันนะครับนี่นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เจออนจัดให้ครับนี่ครับรีโวก็จัดสองสองห้า เจ็ดห้าสิบสี่อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นล้อหน้านะครับคันนู้นครับเป็นล้อหน้าสองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปดนะครับครบๆกันเลยนะครับนี่ครับผม ดูครับติดชมกันไปนะครับคันนี้ไม่มีล้อตะเก่งนะครับแต่มาดูนะครับอันนี้ครับเออก็ อยู่ในทีมงานหมูดีตลาดไทยเหมือนกันครับทีมงานหมูดีนะครับ นี่ครับ แหม นี่มาแล้วครับ เอ๊ะใครนี่ครับรักนะตัวเองนี่ครับคนนี้เลยครับ <laughs> สวัสดีครับ อยู่ครบนะครับวันนี้หมูดีมาครบอ่าหมูดีมาครบทุกคนนะครับนี่ เอ๊ะต้องกลับไปหาเด็กอีกนะครับไปงอนกันอีก <laughs> อ่าสวัสดีครับเตี่ยนะครับนี่นี่ครับมาจากไหนครับ คลองหลวงตลาดไทยนะครับนี่ครับนี่ต้องรีบไปรับเด็กครับมีเด็กนัดไว้นะครับลูกค้าผมเด็กเยอะนะครับ <laughs> เราจะเป็นล้อแม็กเพลาเดิมเพลาลอยนะครับ หรือว่าจะเป็นล้อยางบรรทุกทุก เอ็กซ์ ซี ดี นะครับเรามีครบแน่นอนนะครับอันนี้ก็พลทหารครับพรุ่งนี้กลับเข้าค่ายนะครับ กลับเข้าค่ายช่างโก้ นะช่างโก้บอกว่าเดี๋ยว จบจากภารกิจก็จะรีบกลับมานะครับนี่ครับช่างโก้นะครับอันนี้ต้าสล็อตนะครับต้าสล็อตก็ถอดใส่เหมือนเดิมครับ ปีใหม่นี้ก็บอกว่าไม่ขออะไรมากครับขอเป็นตุ๊กตายางใช่ไหม ตุ๊กตายางนะ เขาต้าสล็อตอ๋อว่าอ๋อ <laughs> ตุ๊กตาปลอมมันแข็งนะครับเอาตุ๊กตายางดีกว่านะครับ ขอบคุณมากอันนี้ก็ลูกค้ารถสไลด์นะครับตัวนี้ก็ลูกค้ารถสไลด์สั่งไว้นะครับมัดจำไว้เรียบร้อยนะครับใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาเอานะครับ พรุ่งนี้ลูกค้ามาเอานะครับแวะมาใส่เรียบร้อยรถสไลด์นะครับอยุธยานะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแม็กเพลาเดิมเพลาลอยนะครับของเรามีครบนะครับแม็ก อาร์ อี สามสิบ งานตอง A มาอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับ อาร์ อี สามสิบ นะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยครับมาดูของจริงนะสวยมากนะครับตัวนี้ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแม็กเพลาเดิมเพลาลอยนะครับนี่ครับสวยครบจบแน่นอนนะครับมีครบทุกสีทุกลายนะครับ เรื่องล้อเพลาลอยจบที่เราแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นล้อก็อันนี้ก็เป็นล้อเพลาเดิมนะครับนี่หมูดีใส่ล้อเพลาเดิมมา พาชมล้อเพลาเดิมอันนี้ครับเป็นล้อ Giant เอ็กซ์ แอล สอง นะครับตัวนี้ครับ Giant เอ็กซ์ แอล สอง นะครับ หล่อๆกันเลยนะครับนี่ Giant เอ็กซ์ แอล สอง ไอ้ตัวนี้ไปอันนี้ลักษณะแล้วไม่น่าจะได้ใส่ที่ร้าน อ่านี่นะครับผมนี่ครับมาครับนี่ฝากงานหน่อยคุณ คุณชายอาร์มนะครับอ่าสวัสดีครับฝากได้เลยครับอ่านี่นะครับตัวนี้ก็เป็นสองสองห้าเจ็ดห้าสิบสี่นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของเก่าครับสัปดาห์สามสิบห้านะครับสามสัปดาห์สามสิบห้านะครับไม่ต้องกลัวเลยครับใหม่แน่นอนนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น Giant เอ็กซ์ แอล สอง นะครับอันนี้น่าจะเป็นบ่า น่าจะเป็นบ่าร้อยหกนะครับมองดูเป็นบ่าร้อยหกนะครับขอบสิบสี่นะครับแต่ที่ร้านจะไม่ใส่ให้นะครับอย่างนี้นะครับของที่ของผมจะเป็นบ่าร้อยคือเขาจะนั่งของผมจะนั่งบ่าพอดีนะครับนี่สังเกตนะครับนี่เป็นบ่าร้อยหก อันนี้ลูกค้าไปใส่มาผมไม่แน่ใจว่าใส่จากที่ไหนแต่ไม่ได้ใส่ที่ร้านผมแน่นอนครับเพราะผมจะใส่ให้ตรงเบ้านะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ อันนี้เป็นบ่าร้อยหกนะครับใส่ไม่ตรงรุ่นนะครับเวลาเราบรรทุกนะครับมันก็จะมาหนักที่หัวน็อตนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ การใส่ล้อนะครับนี่จะเป็นบ่าร้อยหกนะครับ แต่เป็นบ่าร้อยกับร้อยหกนะครับบ่าร้อยบ่าร้อยอีซูจะเป็นบ่าร้อยนะครับอันนี้น่าเป็นของอ่าเป็นตระกูลแบบ วีโก้ตัวสูงแต่ผมไม่มั่นใจมันมันเป็นอย่างนี้นะไม่เคยเห็น อ่ะไม่ว่ากัน อ่ะจบนะครับ สวยครบเจ็ดแน่นอนนะครับมาที่ล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับ ฝากติดตามในช่องเพจและ YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ